และนี่คือผู้ประกวดท่านที่3ครับน้องไข่นะสามารถส่งมาได้มากกว่า1รูปนะ นี่นะครับ เจ้าสควานะครับจะบอกว่า น้องจะส่งมาแล้วจะเข้าร่วมกิจกรรมหรือไม่เข้าก็ได้นะอยากจะแสดงแบบว่า ไอเดียแล้วนะครับและอยากได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับแล้วก็อยากจะโชว์ผลงานหรือฝีมือของน้องนะครับว่า น้องมีจินตนาการยังไงนะครับนี่นะครับน้องไข่ส่งมาเยอะมากเลยนะ เจ้าสควานะครับสควาเป็น monster หนึ่งธาตุนะเสียงมาจากข้างลำตัวด้วยการเรืองแสงอยู่ด้านข้างลำตัวนะครับ ก็อยู่ในเมือง Deep Ocean Island นะครับนี่นะครับเจ้าสควานะตัวนี้นะก็อยู่ในเมือง Deep Ocean Island ที่ว่าลึกลงไป 6,000 เมตรนะครับคือ น้องไข่จะพยายามผูกเรื่องราวนะครับเป็น story เลยนะนะครับน้องไข่ก็จะแบบ ไอเดีย story นะครับนี่นะ เอาละครับและนี่ครับนี่ฮะน้องชิวาปะละทะปะละทะปะละทะนะครับพี่จิ๊บอ่านผิดหรือเปล่าครับ <laughs> สวัสดียามเย็นนะครับกิจกรรม monster ตามใจน้องครั้งที่1นะนี่ครับชื่อเจ้าของผลงานก็คือน้องชิวาปะลาทะนะครับเป็นรูปชิวาว่าหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นสุนัขน้อยนะครับหมาน้อยนะ <laughs> นี่ครับนี่เจ้าตัวนี้นะProud to present นะครับภูมิใจเสนอนะน้องน้อง แยกมาเป็นรูปของ monster กับเมืองนะพี่จิ๊บก็เอามาแปะให้นะแล้วก็เอามาใส่ชื่อให้นะครับเป็น Colorful นะครับจิ๊บอ่านผิดหรือเปล่าวะ นะครับ <laughs> นะครับน้องชิวาปลาทะนะครับออกแบบ monster มีมานะครับมีทั้งไข่นะนี่คือไข่นะอันนี้คือธาตุนะ นะครับมีครบมากเลยนะครับแล้วก็ เป็นธาตุสีสันนะตัวนี้คือธาตุสีสันนะครับเมืองก็คือเมือง Colorful นะครับเมืองไทยก็ประมาณว่าเกาะแห่งสีสันแหละครับนั่นเลยครับ เครื่องดนตรีของน้องนะครับเสียง น้องเสียงเหมือนอินซีเพลิงนะครับน้องๆน่าจะจำได้นะไอตัวอินซีเพลิงใน My Singing นะครับมูลค่า 300 เพชรนะครับใครสนใจนะครับแจ้งได้เลยนะครับขายนะครับ300 เพชรนะน้องๆนะ นะครับนี่นะเจ้านี่นะสีสันสดใสมากนะครับเลือกน้องเลือกใช้โทนสีค่อนข้างจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ colorful นะครับแบบสีสันแบบเยอะมากดูนะครับ สีแบบแสบๆทั้งนั้นเลยครับแล้วก็มีการเล่นเงาด้วยนะน้องๆเห็นไหมเนี่ยเงาเงาเงานี่เงานะ เล่นเงาด้วยนะตรงนี้นะครับแล้วก็สีของ หางของเมืองเนี่ยดูนะฮะมีการเล่นเงานะนี่ แล้วก็สีของตัว monster เองนะครับมีเงานะครับมีการลงเงาด้วยนะนี่โอ้โหสีแดงชมพูม่วงฟ้าเขียวเหลืองนะครับเป็นการใช้สีที่ฉลาดมากนะน้องเป็นการใช้สีที่ไม่ได้ ทำให้ monster ดู drop นะดูแบบ ลอยขึ้นมานะครับมันก็เลยดูแบบว่าสดใสมากนะ colorful สมชื่อนะครับ colorful นะนะครับ และน้องพิงค์นะส่งมาอีกรูปหนึ่งนะน่าจะพี่ที่ไม่แน่ใจว่าเป็น fan art หรือว่าจะเป็นการแข่งขันนะแต่ว่าน่าจะเป็นตัวเดิมนะครับน้องพิงค์นะตัวพิงค์ตัวน้อง monster พิงค์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพี่จิ๊บจะเอาขึ้นมานะ น้องพิงค์ก็มาบอกอธิบายว่าจริงๆแล้วเป็น monster 3ธาตุนะ ธาตุลมน้ำแข็งแล้วก็ธาตุสุดท้าย เป็นธาตุดินจริงไม่ใช่ธาตุดินนะพี่จิ๊บเข้าใจว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะมีน้องๆมาบอกว่าช็อกโกแลตนะครับถ้าเป็นความรักก็น่าจะใช่ไหมพี่จิ๊บบอกเป็นธาตุดินเฉย แต่ว่าถ้าไม่ถูกก็มาบอกเลยนะน้องพิงค์นะนะครับเมืองก็คือเมือง Love Island นะครับก็ประมาณว่าเกาะแห่งความรักนั่นแหละครับนะฮะจริงๆน้องจะส่งมาเป็นรูป ของ monster แยกกับเมืองมานะพี่จิ๊บก็มาแปะแล้วก็มาใส่ โลโก้แล้วก็ตัวหนังสือให้นะครับตัวนี้ก็คือ300เพชรเหมือนกันนะน้องลองดูนะนี่น้องจะส่งมาแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ นี่คือเกาะ นะครับ Island Love Island นั่นเองนะครับแล้วก็พี่จิ๊บก็มา ทำให้กลายเป็นรูปแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะนะมาซ้อนกันนะ ทำเป็น layer นะครับ นี่ประมาณนี้ธาตุสุดท้ายน่าจะเป็นธาตุช็อกโกแลตนะมันคือธาตุช็อกโกแลตนะนี่ครับน้องเหมียว มาบอกนะมีโปลินอะไรสักอย่างเนี่ย น้องโตโน่บอกแพงอ่ะ จริงๆจริงๆมันแค่50เพชรนะพี่จิ๊บก็ใส่ไป300เพชรนะครับ จิ๊บแอบขึ้นราคานะ และมาอีกแล้วครับน้องไข่นะส่งมาอีกแล้วนะครับขยันส่งมากเลยน้องไข่นะ ก็เป็น monster ที่จริงๆน้องไข่จะส่งมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะซีรีส์ใน Deep Ocean Thailand นะครับพี่จิ๊บก็พยายามจะมาลงให้นะเป็น Glowfish นะครับตัวนี้นะครับเป็นเสียงคล้ายๆกับ ปลาไมโครโฟนนะครับแต่ว่าตรงตากับเงี้ยงมันจะเป็นเรืองแสงนะตอนที่ร้องนะครับตัวนี้ก็เป็นซีรีส์เดียวกันกับ Deep Ocean Island นะครับเป็น monster 2ธาตุนะชื่อเจ้า Glowfish นะครับจริงๆน้องไข่จะมีตัว3ธาตุ4ธาตุอีกนะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวพี่จิ๊บอุบไว้ก่อนนะ เดี๋ยวกำลังทำกับน้องไข่อยู่น้องไข่กำลังจะส่งมาให้อีกทีนะครับส่งมาแล้วแหละนะครับเป็นมังกรเป็นอะไรเงี้ยตัวระดับสุดยอดเลยนะครับอธิบายไว้เยอะมากนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะทยอยลงมานะเพราะว่าตอนนี้ น้องๆให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับก็เลยทำไม่ค่อยทันนะวันนี้นะกดไลค์ให้หน่อย นี่นะครับ นี่ กิจกรรมตามใจน้องครั้งที่1 monster ตามใจน้องครั้งที่1ผู้เข้าประกวดน้องออโต้อีกนะท่านที่2นะครับคือน้องออโต้ส่งมา2รูปแล้วนะ อันนี้เป็นรูปที่2นะครับ monster ก็ชื่อว่าโกกินะครับเป็นหนึ่งธาตุระดับ Legendary นะครับตัวนี้นะ ดนตรีก็เป็นตัวคุยใหญ่นะครับอยู่ที่เมือง Magical นั่นเองนะครับตัวนี้อยู่ที่เมือง Magical น้องๆนะ น้องใช้ตัวนี้นะครับเป็น monster ที่ออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับแล้วก็ เป็นขลุ่ยนะ เป็นขลุ่ยอันใหญ่เลยนะครับโหเป่านี่น่าจะแบบว่าเสียงดังเลยครับนี่ฮะ นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นขลุ่ยใหญ่นะครับนี่ นี่น้องวรกิจก็มาชมนะนี่ใช้สีดูดีเข้ากับตัวเกาะมากนะครับ ตัวเกาะมันก็คือเกาะ Magical นะครับสีมันก็เลยเข้ากันกับตัวสีม่วงนะน้องก็ เลือกใช้สีที่สวยนะครับแล้วก็ลงเงาอีกแล้วนะครับ ลงเงาอีกแล้วน้องออโต้จะมีแบบเล่นเงานะครับนี่ นะครับจะมีเล่นเงาแล้วก็จะมีสีม่วงนะ ประมาณนี้นะครับ ดวงตาก็จะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีหน้ากากเหมือนลักษณะสีแดงนะครับแล้วก็จะตัวของน้องก็จะเป็นหนามอยู่ข้างบนนะนี่นะครับทิ่ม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 ออกมาประมาณนี้นะโอเคนะครับเป็นรูปที่2นะน้องออโต้นะครับสุพนัทใจตนนะส่งมาอีกแล้วนะครับผม และนี่คือรูปสุดท้ายของเรานั่นเองครับผมนี่ครับ New Monster ครับ Time Warp Box นะครับ นี่มีทั้งไข่ทั้งเมืองครบเลยนะครับในเมืองมี2เขตนะเขตกลางวันกลางคืนแล้วก็เป็น monster ระดับ common นะครับน้องวรกิจนะครับส่งมาอีกแล้วนะตัวนี้นะครับ คือท่านที่4นะครับน้องวรกิจได้ส่งมาประมาณ2รูป3รูปแล้วมั้งเนี่ยนะครับ ตัวนี้คือ Time Warp Box นะครับน้องๆอาจจะ รู้จักนะเจ้าตัว Warp Box นะครับแต่ตัวนี้จะมี พลังมาพลังวะ เป็นตัวที่เกี่ยวกับตัวของเวลานะครับเจ้าตัวนี้นะชื่อ Time Warp Box ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับตัวเวลาของนาฬิกานะครับเจ้านี้ความสามารถพิเศษของมันก็คือ เสียงดนตรีจะเป็นเสียงกระทืบพื้นนะครับเสียงวิทยุซ่าแล้วก็เสียงเอ็กโคนะครับแล้วก็จะมีเสียงนาฬิกาหมุนและสุดท้ายก็จะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับปริ้งนี่นะครับมันจะเป็นการเคลื่อนไหวที่แบบครบชุดมากเลยนะตัวนี้นะครับ ราคา300ตัวโน้ตนะครับ300 relic นั่นเองนะครับแล้วก็เพชร1,200เพชรนะครับซื้อได้นะ เป็นธาตุเวลานี่คือน่าจะเป็นไข่หรือว่าเป็นธาตุวะเนี่ยนี่เป็นธาตุนะครับ ราคาก็300ตัวโน้ตนะครับหรือว่า 1,200 เพชรแล้วแต่น้องๆจะเลือกซื้อเอาเลยนะครับ ธาตุก็เป็นธาตุเวลานะเกาะที่อาศัยก็คือ Time Center Island นะครับ Time Center นะครับนี่ ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งมานะครับนี่คือ ไข่ของน้องนะ และนี่ก็คือ เมืองนะครับ เมืองจะแบ่งออกเป็นสองด้านนะจะเป็นฝั่งที่เป็น พระอาทิตย์ด้านสว่างนะครับด้านนี้จะเป็นเมืองที่เป็นฝั่งด้านความมืดนะสวยมากเลยนะน้องๆนี่นะครับออกแบบเมืองมาได้แบบ จินตนาการน้องๆคือแบบสำคัญมากเลยนะครับจินตนาการในการนี่นะครับนี่ น้องวรกิจก็อธิบายว่าเกาะนี้คือ อะไรนะเตรียมอดีตอนาคตเช้ามืดนะครับนี่นะครับ ตัวนี้มีทั้ง ฝั่งเช้านะครับแล้วก็ฝั่งมืดนะ monster ฝั่งเช้าก็จะเป็น monster อีกประเภทหนึ่งฝั่งมืดก็จะเป็น อีกประเภทหนึ่งส่วนตัวที่ควบคุมเวลาก็คือเจ้า Time Box Box นั่นเองเจ้าตัวนี้นะ ควบคุมเวลาของเมืองนะครับผมตัวนี้สามารถเปลี่ยนเวลาของเมืองได้นะเดี๋ยวพี่จิ๊บให้ดูภาพเต็มนะครับพี่จิ๊บบอกว่ามันจะเหมือนลักษณะของรูปของน้องทิพย์นะ ที่เวลาลงหลายๆรูปเนี่ยรูปมันจะไม่เต็มนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บให้ดูนะรูปเต็มมันเป็นยังไง นี่นะครับ ของน้องวรกิจนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาส่งมานะครับ เขาก็จะส่งมาแบบ พื้นหลังขาวนะครับ พื้นหลังขาวก็ง่ายในการที่พี่จิ๊บจะมาแบบ เอาสีออกหรืออะไรเงี้ยนะครับ เวลาพี่จิ๊บใส่ background หลังให้นะ หรือว่าใครไม่อยากใส่ให้พี่จิ๊บใส่อะไรก็บอกนะครับ พี่จิ๊บก็จะแปะแค่โลโก้ My Singing ให้นะครับ นี่ก็จะเป็นเมืองนะ ในพี่จิ๊บก็ไม่ได้ไปแก้อะไรนะ ใครเคยอะไรพี่จิ๊บก็ไม่ได้แก้อะไรนะ นี่แล้วพี่จิ๊บก็จะมาทำเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะครับน้องๆใส่โลโก้นะครับ แล้วก็มีชื่อนะครับ แล้วก็มีเพชร มี Relics นะครับ ราคานะ แล้วก็ background นะครับ ด้านหลังนะครับ ใครไม่อยากให้ใส่ก็บอกนะ พี่ไม่ใส่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบที่มาแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ แบบอันนี้ไม่มีพื้นหลังไม่มี background นะ พี่จิ๊บก็จะมาใส่ให้เป็นแบบนี้ นะครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้เข้าแข่งขันถ้าพี่จิ๊บนับไม่ผิดน่าจะประมาณสัก โอ้ น่าจะประมาณสักนี่เป็นคนเดิมที่ส่งมานะ10ท่านนะครับ คนล่าสุดน่าจะเป็นชิวาปะละทะนี่นะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นน้องที่ส่ง ท่านเดิมแต่ว่าส่งรูป มาเป็นรูปที่2รูปที่3อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนช่อง Pjib Gamer นะครับพี่จิ๊บดีใจมากเลยที่น้องๆแบบว่า ใช้ไอเดียนะครับ แล้วก็จินตนาการในการที่จะสรรสร้างศิลปะออกมาเป็น monster นะครับ อย่างที่ใจน้องต้องการเลยนะ ทั้งเมืองนะครับ ทั้งเสียงดนตรี ทั้งสีนะครับ ทั้งเครื่องดนตรีต่างๆนะ ราคาของเพชรนะครับ ทุกอย่างน้องสามารถจินตนาการได้อิสระนะครับของน้องๆในการคิดชื่อนะครับ และเครื่องดนตรีนะครับ ทุกๆอย่างครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จิ๊บจะรวบรวมงานทั้งหมดนะครับ มาทำการโหวตกันนะ เราจะมาทำการโหวตกันนะครับ ว่า รูปของน้องทั้งหมดเนี่ย จะมีการโหวตกันนะครับ ให้เลือกมาคนละ1รูปนะ ส่งมาได้หลายๆรูปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเลือกกัน อาจจะให้คนละ2รูปหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่จิ๊บคิดอีกทีนึง หรือใครจะเอารูปเดียวแบบเจ๋งๆไปเลยนะ เพราะว่าถ้าใครเอาหลายๆรูปโหวตมันคะแนนมันจะกระจายนะครับ แต่ถ้าเราส่ง1รูปแบบเจ๋งๆไปเลยเนี่ย มันจะทำให้คะแนนเรากระจุกตัวนะ <laughs> นะครับ ก็อาจจะให้คนละ2รูปหรืออะไรเงี้ย แล้วเรามาโหวตกันนะครับ ว่าของใครนะครับได้คะแนนเท่าไหร่ พี่จิ๊บอาจจะมีรางวัลให้นะครับ แต่รางวัลยังเป็นอะไรยังไม่บอกนะ เราให้ดูไปก่อนนะครับ <laughs> ส่วนคนที่ส่ง fan art ก็มีรางวัลนะ พี่จิ๊บมีให้หมดทุกคนเลย ไปส่งอะไรมาพี่จิ๊บก็มีรางวัลให้หมดนะ <laughs> เลยครับ แต่ว่ากิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ตั้งใจทำให้น้องๆแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้จินตนาการนะครับ ความรักในเกมนะครับ ความรักในเสียงเพลงของ My Singing Monster นะ แล้วก็ กำลังใจที่สนับสนุนให้เพจพี่จิ๊บเพจว่ะ ให้ช่อง Pjib Gamer นะครับ ก็ดีใจมากนะครับ ที่น้องๆส่งมานะ ดูนะ ผลงานของแต่ละคนนะ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องวาดลงสีสวยงามอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่จิ๊บมาช่วยแต่งให้หรือว่า ใครที่วาดสวยอยู่แล้วหรือว่าบางคนวาดใส่กระดาษมาแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ติดนะพี่จิ๊บมาแต่งให้ก็ได้นะ แต่แนะนำให้ตัดเส้นดีๆนะครับตัดเส้นดีๆนะไม่งั้นพี่จิ๊บต้องมาซ้ำเส้นให้นะ <laughs> แบบนี้นะครับนี่แบบเนียนเลยนะอันนี้คือตัดเส้นมาน้องนนท์นะตัดมาอย่างแบบเป๊ะๆมากนะครับพี่จิ๊บ ก็ไม่ต้องไปตัดอะไรมากนะครับแต่ถ้าให้ใส่ background หรือไม่ให้ใส่ก็บอกนะพี่จะได้ไม่ได้ไปใส่นะครับ โอเคเราย้อนกลับมาก็ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับที่เราทำกิจกรรมนี้มานะครับก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้จะมา รีวิวผลงานของน้องๆนะครับ ในชุดแรกนะครับที่ส่งมากิจกรรมครั้งที่1นะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมครั้งถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่า ของใครมาโหวตกันอีกทีนะครับและก็ เราก็จะมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้น้องๆนะนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับผลงานของน้องนะครับที่อลังการมากนะส่งมาได้เรื่อยๆนะครับส่งมานะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะแปะ เพจพี่จิ๊บไว้ข้างล่างนะเวลาส่งก็ส่งในเพจนะครับทัก inbox พี่จิ๊บมาเลยนะครับทัก inbox ส่งใน inbox มานะครับกล่องข้อความนะ นี่นะ เพจ pjibgamer นะครับนี่นะครับทักเข้ามาเลยนะครับทักเข้ามาส่งข้อความเข้ามานะครับ ส่งมาได้เลยนะ นี่ครับพี่จิ๊บไม่ค่อยได้อัพตัว My Singing Monster ในนี้นะจะอัพเกมอื่นๆมากกว่านะ ก็ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับก็ดีครับ <laughs> แล้วก็ส่งทักกล่องข้อความมาเลยนะครับกล่องข้อความมานะครับ นี่นะครับทักกล่องข้อความก็ส่งมาได้เลยนะครับนี่นี่นะครับนี่นะครับส่งกันมาได้เลยนะคือบางรูปพี่จิ๊บก็ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะทำให้นะครับแต่ว่า พี่จิ๊บนี่รูปที่ยังไม่ได้ทำนะ นี่นะ ให้ดูก่อนนะครับ นี่ อันนี้น่าจะใช้ของคุณแม่ส่งมาแล้วครับ นะครับเจ้าคลาวนะ ตัวนี้ monster นะครับ พี่จิ๊บยังถามรายละเอียดคือ อย่างเงี้ย นี่นะครับพี่จิ๊บยังทำไม่เสร็จนะเจ้านี่คือเจ้าคลาวนะครับที่ มีเสียงตืดๆออกมานะอยู่เมือง Magical sactrum นะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะทำให้แล้วลงไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้พี่จิ๊บก็มาทำให้ดูก่อนนะว่ารายละเอียดของน้องๆที่ส่งมาเป็นยังไงนะครับและการ อยากเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์เลยเรามาแนะนำไม่ใช่แนะนำดิเราก็มาแบบ มาโชว์ผลงานของน้องๆนะครับ ใครมีไอเดียนะครับและจินตนาการยังไงเนี่ยสายรุ้งเนี่ยสวยมากเลยสีน้องนี่ใช้สายรุ้งนะครับนี่นะครับไม่ได้ทำง่ายๆนะน้อง กว่าจะขีดออกมาแต่ละตัวเนี่ยไม่ได้ทำง่ายๆนะ แล้วแต่ละคนก็ใช้โปรแกรมนะครับใช้แอปไม่มีปิดกั้นทุกอย่างคืออิสระคิดเองได้ทำเองได้ทุกอย่างเลยนะครับอยากวาดดินสอก็ได้นะอยากจะใช้แอปพลิเคชันในมือถือก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผม กิจกรรมนี้คืออิสระคือ freedom นะครับน้องทำได้เต็มที่ครับความคิดใส่เข้าไปได้เลยครับ ยิ่งคิดมากก็ยิ่งไอเดียแบบตกตะลึงนะครับน้องๆนะครับทุกคนก็เข้ามาแห่ชมกันเต็มไปหมดนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงต้องไว้ประมาณนี้นะฝากกดติดตามกดแชร์นะครับช่อง Pjib Gamer ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะจบประมาณนี้นะครับผมโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะ